สวัสดีครับ พบกับผม ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ มีความสุขช่วงเย็นๆอย่างนี้ เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้น ผมไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อเจริญ หรือพระครูสาครสิริคุณ พระสงฆ์ผู้มีเมตตา เป็นนักพัฒนา ที่สำคัญมากๆ สร้างพระเจดีย์พุทธคยา เป็นที่กล่าวขานกันนะครับ โดยทั่วไป วันนี้พาทุกท่านมาไหว้ขอพร แบบตื่นตาตื่นใจ กับตะกรุดศักดิ์สิทธิ์ ตะกรุดพลังจักรวาล และอื่นๆ เหรียญทองคำของหลวงพ่อเองต้องบอกว่ามีประสบการณ์มากมาย ดังที่ลูกศิษย์และหลวงพ่อได้สนทนาเล่าเป็นสิมคนให้บิ๊กแอ๊ดและครอบครัวฟัง แต่วันนี้พามาขอพร ปู่ศรีสุทโธ ท่านย่าปทุมมา โอ้โห องค์สีเขียวสวยงดงาม สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นวิว แล้วก็เป็นทำเลที่เย็นสบายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ่อกุ้งไกลๆนะครับ เหมือนทะเลนะครับ ลมพัดเข้ามาที่องค์ท่าน ลมพัดเข้ามาทางวัด หลวงพ่อจัดไว้ได้สวยงามมากๆ ตื่นตาตื่นใจจุดธูปขอพรเป็นสิริมงคล อย่างมีความสุข ผมและครอบครัวมาพอดี บังเอิญเป็นช่วงเย็นพอดีนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็น โอ้โห ชื่นใจ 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 ชื่นใจกับการได้มาสักการะบูชาปู่ศรีสุทโธ ย่า ท่านย่าปทุมมา กลับไปต้องเฮงๆรวยๆแน่ หลวงพ่อ หลวงพ่อให้พรด้วยนะครับ หลวงพ่อเจริญให้พรบอกโยม ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายเลยก่อนที่จะมีท่านมาเนี่ยนะ นี่นะครับ มีองค์เล็กๆที่ประดิษฐานอยู่ข้างๆนั้น ต้องบอกว่าอยู่ดีๆโยมก็มาถวายก่อนหน้าที่จะมีองค์ใหญ่มานะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ญาติโยมผู้ศรัทธาใกล้ไกล หลังจากที่มาไหว้พระมาครอบครูนะครับ มาทำบุญมา สร้างกุศลบารมีในวัดศรีวนารามแห่งนี้ไม่ลืมที่จะมาขอพร และก็โชคดีมากมาย โชคดีมากมายนะครับหลายท่านมาแก้บน ผมจึงผมและครอบครัวก็ศรัทธาอยู่แล้วนะครับ เรื่องของปู่พญานาคท่านย่าพญานาคนี่ ไหว้เป็นประจำครับวันนี้มาเห็นโดยบังเอิญ นะครับไม่ไม่ทราบเลยว่ามีนะครับ ก็บันทึกภาพมาฝากทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆด้วยกัน นะครับ แล้วก็แวะมาไหว้พระมาไหว้ปู่พญานาคท่านย่าพญานาคท่านปู่ศรีสุโธท่าน ย่าปทุมมาทุกท่านจะได้โชคดีรวยๆกันทุกท่านนะครับ